หล่อรับต้นปีเปิด สิบ นักแสดงชายจากเกาหลีใต้ที่ถูกโหวตให้ฮิตติดชาร์ตเป็นนักแสดงชายที่หล่อที่สุดจาก KingChoice แต่ละคนไม่ธรรมดา อันดับที่ หนึ่ง คิมแทฮยอง หรือที่รู้จักกันใน stage name วี จากสมาชิกวง บี ที เอส ที่แม้เขาคนนี้จะเป็นไอดอลร้องเพลงเต้นอยู่บนเวที แต่ก็เคยผ่านผลงานการแสดงมาก่อนแล้ว กับผลงานซีรีส์ฮาวารัง เรื่องราวในสมัยราชวงศ์ชิลา มีนักแสดงและไอดอลมากมายมาเล่นเรื่องนี้ เพียงปรากฏตัวสั้นๆมาไม่กี่ตอน หลังจากนั้นก็ทำให้วีเป็นหนึ่งในนักแสดง ที่ผู้กำกับและโปรดิวเซอร์หลายคนอยากได้ตัวมาร่วมงานด้วยกันมากที่สุด ไม่ว่าค่าตัวของเขานั้นจะแพงมากแค่ไหน ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่าตัวของวีในการแสดงซีรีส์หนึ่งตอนมากกว่า ห้าร้อย ล้านวอนหรือ สิบสาม ล้านบาท อันดับที่ สอง ชาอึนอู เป็นหนึ่งในนักแสดงพระเอกชื่อดังที่หลายๆคนยังไม่ค่อยรู้ว่าเขาเป็นไอดอลเหมือนกันสำหรับอึนอู ที่เริ่มต้นจากการเป็นศิลปินไอดอลเคป๊อปเกาหลีใต้มาก่อน ซึ่งจริงๆแล้วอึนอูได้ลองชิมบทบาทการแสดงภาพยนตร์มาแล้วในปี สองพันสิบสี่ จนกระทั่ง สอง ปีต่อมาได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวงอาร์ตโชว์ หลังจากนั้นต่อมาก็ได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกซีรีส์ในทันที ด้วยความหล่อและความสามารถด้านการแสดงทำให้เจ้าตัวได้รับผลงานการแสดงมาเรื่อยๆ แต่ละบทบาททำมันได้ดีตลอดควบคู่ไปกับการเป็นไอดอล ถือได้ว่าเป็นคนที่เก่งมากความสามารถจริงๆ อันดับที่ สาม อีจุนกิ หนุ่มเกาหลีตาเฉี่ยวผู้มีใบหน้าเป็นเอกลักษณ์ที่ได้ถูกโหวตเป็นอันดับที่ สาม ที่ถูกขึ้นชื่อว่าหล่อที่สุดในปีนี้ กว่าจะมาเป็นนักแสดงได้ถึงทุกวันนี้เจ้าตัวผ่านการพิสูจน์มาแล้วมากมายหลายบทบาทนับไม่ถ้วน ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวก็มีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วฝากผลงานการแสดงเอาไว้มากมาย แม้อายุที่เพิ่มขึ้นมากขนาดไหนก็ถือว่ายังเป็นนักแสดงที่หล่อเหลาในใจใครหลายๆคนอยู่มาก อันดับที่ สี่ จีชางอุก หรือที่คนไทยชอบเรียกกันว่าอุกจ๋า หนุ่มหล่อมากความสามารถจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยดันกุ สาขาศิลปะการแสดง ปัจจุบันเป็นนักแสดงและนักร้องชาวเกาหลีใต้ อายุ สามสิบหก ปี เริ่มต้นการแสดงตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จากละครเวที ก่อนจะก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดงสมทบ มีผลงานเข้ามามากมาย และได้เป็นนักแสดงหลักของเรื่อง การแสดงดีเรตติ้งพุ่งจนทำให้ได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมาแล้วด้วย อันดับที่ ห้า ลีมินโฮ นายแบบและนักแสดงชาวเกาหลีใต้ที่เมื่อพูดถึงชื่อคนนี้ใครๆต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดี เริ่มมีผลงานการแสดงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก่อนจะโด่งดังมีแฟนคลับจากทั่วทุกเอเชีย ในละคร Boy Over Flower ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยรับบทเป็นหัวหน้าของ เอฟ โฟร์ เวอร์ชันเกาหลี ทำให้ลีมินโฮกลายเป็นดาราที่โด่งดังมากทั่วประเทศ ฝากผลงานการแสดงเอาไว้มากมาย แม้กระทั่งช่วงเข้ากรมไปแล้วกระแสก็ไม่ได้เงียบหายไปไหน พอหลังจากออกจากกรมมานั้นเจ้าตัวก็มีผลงาน The King และอีกหลายๆเรื่องมากมาย จนคนชอบตั้งฉายาให้ว่าเป็นพระเอกที่ร่ำรวย เพราะทุกบทบาทที่เจ้าตัวได้เล่นนั้นมักจะเป็นเศรษฐีอยู่เสมอ อันดับที่ หก อีจงซอก นักแสดงและนายแบบชาวเกาหลีใต้เข้าสู่วงการตั้งแต่ปี สองพันห้า เป็นหนึ่งในนายแบบที่มีอายุน้อยที่สุดในการเดินแบบงานโชว์แฟชั่นวีค หลังจากนั้น ห้า ปีต่อมา เจ้าตัวก็ได้เข้าสู่การเป็นนักแสดง กระทั่งในปี สองพันสิบสอง ได้รับบทนำในซีรีส์เรื่องสคูล สองพันสิบสาม เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ และมีผลงานซีรีส์เข้ามาเยอะมากมาย ได้รับบทนำมาโดยตลอด ถือได้ว่าเป็นพระเอกที่ครองใจสาวๆได้เยอะมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ เจ็ด พักซอจุน นักแสดงจากเกาหลีใต้ที่ขึ้นชื่อว่าโด่งดังระดับโกอินเตอร์ สร้างชื่อเสียงเอาไว้มากมาย ใครๆต่างก็ตกหลุมรัก ไปงานแฟนมีตที่ไหนก็ปังและดังเป็นอย่างมาก ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดเลยก็ว่าได้ เริ่มมีความสนใจด้านการแสดงตั้งแต่มัธยมปลาย เคยเข้าร่วมการแสดงเวทีละครหลายครั้ง จนจบมัธยมก็ได้เข้าศึกษาต่อที่คณะศิลปะการแสดงที่มหาวิทยาลัยโซล ก่อนจะกลายมาเป็นนักแสดงผู้โด่งดังจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ แปด ซงคัง หนุ่มหล่อที่ช่วงนี้เรียกได้ว่ามัดใจสาวๆได้เป็นอย่างดี เพราะซีรีส์ที่เจ้าตัวนั้นมาแรงแทบจนทุกเรื่องเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกดาวรุ่งมีความสามารถด้านการแสดงได้ดีเป็นอย่างมาก เรียนทางด้านงานแสดงมาแบบเฉพาะทางเลยทีเดียว เพราะเรียนที่มหาวิทยาลัยคอนกุกคณะฟิล์มอาร์ต ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังของเกาหลีใต้ และมีเหล่าไอดอลมากมายที่เรียนอยู่ที่นั่น อันดับที่ เก้า พัคฮยองชิก ก่อนจะกลายมาเป็นนักแสดงที่มากความสามารถขนาดนี้ เห็นแบบนี้เจ้าตัวก็เคยเป็นหนึ่งในสมาชิกไอดอลมาก่อน อย่างวง ซี เอ หลังจากนั้นก็ถูกคัดเลือกให้ไปเล่นละครเวที ก่อนจะเริ่มมารับบทบาทการเป็นนักแสดงมากยิ่งขึ้น อันดับที่ สิบ อีซึงกิ นักร้องนักแสดงชาวเกาหลีใต้ชื่อดังที่เข้าสู่วงการจากการเป็นนักร้องมาก่อน โดยถูกชักชวนมาจากแมวมอง ฝึกร้องเพลงจนกระทั่งได้เดบิวต์อย่างเต็มตัวในปี สองพันสี่ ช่วงนั้นอายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น กระทั่งได้ลองร่วมแสดงซีรีส์ครั้งแรก หลังจากนั้นก็เริ่มมีผลงานเข้ามาเรื่อยๆตลอดไม่ขาดสาย ประสบความสำเร็จมากจนกระทั่งได้รับรางวัลมาแล้วมากมาย